行李箱。
บทที่สามไส้ศึกทั้งสี่ ชายชราชุดม่วงจาง ถูกมอมยาสิ้นสติไปหนึ่งวันหนึ่งคืน พอฟื้นตื่นมาเห็นเบื้องหน้านั่งเต็มไปด้วยผู้คนสิบกว่าคนต้องงงงันวูบ เหยียบอิดเพียยิ้มพลางกล่าวว่า น้องรองยังจำเราผู้พี่ได้หรือไม่ ครั้งกระโน้นเกิดการเข้าใจผิดเป็นเหตุให้พวกเราทั้งห้าเกิดการมางเมินสร้างความไม่สบายใจแก่เราผู้พี่ตลอดมาเคยออกสืบสอร่องรอยพวกท่านได้ยินเสียงทอดถอนใจยาวชายชราชุดขาวเงินที่มุมโบสถ์อีกด้านหนึ่งสอดคำขึ้นความหลังสามสิบปีเช่นความฝัน ยามหวนนึกพาให้เรารานใจ ครั้งกระโน้นเพราะความเข้าใจผิดเล็กน้อยทำให้พวกเราตัดความสัมพันธ์แยกทางเดิน แต่หนึ่งปีให้หลังพวกเราก็บังเกิดความสำนึกเสียใจพากันรุดไปยังที่ซึ่งพวกเราสาบานเป็นพี่น้องโดยไม่นัดหมาย ตกลงว่าหากไม่พบหน้าพี่ใหญ่พวกเราทั้งสี่ก็ไม่ไปมาหาสู่กัน มิคาดพี่ใหญ่สาบสูญไร้ร่องรอยยากหาพบได้วันคืนเช่นสายน้ำผ่านไปอย่างรีบร้อน จำได้ว่าตอนแยกทางกับพี่ใหญ่ยังอยู่ในวัยฉกรรจ์ ยามนี้จรผมล้วนงอกขาวแม้แต่น้องที่ห้าก็ล่วงเข้าปัจฉิมวัยแล้วชายชราชุดเหลืองอ่อนฟ้าครามอีกสองคนกล่าวเสริมขึ้น พี่ใหญ่จากมาสบายดีหรือพลางประสานมือกับเอียอิดเพีย เอียอิดเพียก้มศีรษะรับกล่าวเบาๆว่าสามสิบปีมานี้ เราผู้พี่บังเกิดความละอายต่อน้องทั้งหลาย นึกถึงตอนพี่ชายชรานั้นถ่ายทอดวิชาฝีมือต่อพวกเราจงใจแซงเป็นลึกลับเรายามชะล่าใจก็รับปากว่าจะไม่แพร่งพรายวิชาฝีมือที่เรียนรู้ออกไปเป็นเหตุให้น้องทั้งหลายเคลือบแคลงสงสัย จนกระทั่งตัดสัมพันธ์กัน องค์เทียนบีพลันแค่นหัวเราะสอดคำขึ้นเวลาไม่เช้าน้ำตาลที่เคลือบผิวยาเม็ดใกล้ละลายหมดสิ้นแล้วเหยียบอิดเพี้ยหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยจากนั้นกลับคืนเป็นปกติกล่าวว่าเราบ่งบอกต่อองค์เฮียแล้วว่าหลังจากที่น้องร่วมสาบานทั้งสี่ฟื้นคืนสติมาพวกเราต้องสนทนากันสักครู่หนึ่ง องค์เทียนยีกล่าวว่าเหยียบเฮียทางที่ดีบ่งบอกข้อตกลงของพวกเรา ต่อน้องร่วมสาบานของท่าน ถ่ายทอดบอกเคล็ดวิชาฝีมือต่อผู้น้องก่อน ผู้น้องจะมอบยาขจัดพิษให้ หลังจากนั้นพวกท่านจะได้สนทนาอย่างเต็มที่ชายชราที่แยกย้ายนั่งอยู่มุมโบสถ์ทั้งสี่พากันกวาดตามมายังองค์เทียนหยี ชายชราชุดม่วงจางที่ฟื้นคืนสติมากล่าวเสียงเย็นชาว่าเราเข้าใจว่าเป็นใครที่แท้เป็นเท่าพิษพันกร องค์เทียนหยีอันกระเดืองเลื่องเรือ องค์เทียนหยีสอดคำขึ้นกล่าวปรเสริฐวันนี้ผู้น้องมีวาสนาเข้าร่วมชุมนุมของห้าธรรมะตรงม้วนบังเกิดความปลาปลื้มยินดียิ่ง เอ่ยถึงตอนนี้หยุดเล็กน้อยคอยกล่าวเสียงเย็นชาว่าแต่ฉายาเท่าผิดพันมังกรของผู้น้อง มิใช่ให้ผู้คนเรียกหาอย่างโคมลอยพวกท่านล้วนรับประทานพิษร้อยเก้าลำไส้ขาดลงไปนอกจากโอสถสลายพิษของผู้น้องแล้วทั่วทางบุริมไม่มีตัวยาใดขจัดพิษได้ ชายชราชุดขาวเงินที่อีกมุมหนึ่งกระชากเสียงว่า อย่าว่าแต่พิษร้อยเก้าลำไส้ขาดต้องให้สิบเก้าลำไส้ขาดเราก็หาหวาดหวั่นไม่กล่าวพลางผุดลุกขึ้นยืนชายชราที่แยกย้ายนั่งอยู่มุมบอดอีกสามคน พากันลุกตามเพ่งตามองเท่าพิษพันกรองค์เทียนยีคล้ายกับจะลงมือในบัดดลองค์เทียนยีลอบตื่นตระหนกทางหนึ่งเกรงกำลังตระเตรียมพร้อมทางหนึ่งกล่าวกับเอียดอิดเพียว่าหากพวกมันกลุ่มจู่โจมต่อเราอย่าได้โทษว่าผู้น้องยกเลิกข้อตกลงสะบัดหน้าจากไปเหยียบอิดเพียกล่าวอย่างแช่มช้าว่าเฮียงตีทั้งสี่โปรดสุดนั่งขัดสมาธิโคจรพลังหากมีอาการผิดปกติใดให้รีบปิดสกัดจุดไว้ ชายชราทั้งสี่ปฏิบัติตามสุดนั่งลงใหม่ เอียบอิดเพียทอดถอนใจเบาๆยกมือขวาขึ้นช้าๆกล่าวว่ากระบวนท่าแรกของสิบสามฝ่ามือกำราบมารนามผู้กันกวักวิญญาณองค์เทียนหยีกระแอมเบาๆกวาดตามองผู้คนภายในโบสถ์เที่ยวหนึ่งเอียบอิดเพียเป็นชนชั้นใดองค์เทียนหยีพอส่งเสียงกระแอมท่านก็เข้าใจจิตเจตนาของมันกล่าวว่าองค์เฮียโปรดเอียงหูมาองค์เทียนหยีเดินถึงข้างกายเอียบอิดเพียสุดนั่งลงเอียงหูเข้าไปเอียบอิดเพียท้ายทอดบอกเคล็ดวิชาของสามฝ่ามือกำราบมารในคราเดียวสามกระบวนท่าองค์เทียนหยีรับฟังจนพงกศีรษะไม่หยุดยั้งควรทราบว่าองค์เทียนหยีมีพลังฝีมือไม่ต่ำสามพอฟังเอียบอิดเพียบ่งบอกเคล็ดวิชาก็พบว่าเพลงฝ่ามือนี้สูงล้ำเหนือธรรมดา ในใจครุ่นคิดขึ้นมิน่าเหล่าหัวหน้าหมู่ตึกภาคเพียรใช้วิธีการต่างๆนานาบีบบังคับให้ห้าธรรมะตรงวนท้ายทอดเพลงฝ่ามือกำราบมารชุดนี้ออกมาเอียบอิดเพียบพอถ่ายทอดบอกเคล็ดวิชาทั้งสามท่าเสร็จสิ้นจึงกล่าวว่าเพลงฝ่ามือกำราบมารชุดนี้พวกเราทั้งห้าร่ำเรียนคนละหลายกระบวนท่าผู้น้องเรียนรู้เพียงสามกระบวนท่าแรก หากเอียบเฮียเห็นว่าเคล็ดวิชาที่ผู้น้องบ่งบอกไม่แปลกปลอมโปรดมอบยาขจัดให้แก่ผู้น้องให้น้องร่วมสาบานทั้งสี่รับประทานยาขจัดก่อนผู้น้องจะได้ขอให้พวกเขาถ่ายทอดบอกเคล็ดวิชากระบวนท่าต่อไปองค์เทียนงีฉุกคิดขึ้นใช่แล้วจึงจู้ก็บอกว่าเพลงฝ่ามือชุดนี้เป็นชายชรานิรนามผู้หนึ่งถ่ายทอดให้เนื่องด้วยชายชรานั้นไม่อาจรั้งอยู่นานจึงแสดงเพลงฝ่ามือกำราบมารต่อห้าธรรมตงงวนสองกระบวนท่า ถามไทยพวกมันว่าต้องการร่ำเรียนหรือไม่ ตอนนั้นห้าธรรมตงวน มีชื่อสถานบุริมอยู่แล้วแต่เห็นเพลงฝ่ามือสองกระบวนท่านั้น เป็นยอดวิชาที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในเลยไม่ร่ำเรียน ชายชรานิรนามเห็นพวกมันรับปากร่ำเรียนจึงเข้าสู่ห้องลับหลังหนึ่งเรียกพวกมันเข้าห้องไปทีละคนแยกย้ายถ่ายทอดสิบสามฝ่ามือกำราบมารแก่คนทั้งห้าทั้งนี้เพราะเพลงฝ่ามือชุดนี้ลึกลับเกินไปไม่ว่าผู้ใดไม่อาจเรียนรู้ได้ในเวลาอันสั้น ได้แต่แยกย้ายถ่ายทอดให้แก่ผู้คนห้าคน องค์เทียนหงีครุ่นคิดเป็นเวลานานจึงกล่าวเยียบเฮียมีวาจาเป็นสัจจะผู้น้องย่อมเชื่อคำพูดของท่านพลางยื่นส่งขวดหยกสีขาวไปให้แก่เอียบอิดเพียเอียบอิดเพียเห็นกับตาว่าองค์เทียนหยีพอป้อนยาเม็ดในขวดหยกขาวใบนี้ให้น้องร่วมสาบานทั้งสี่รับประทานลงไปพวกมันก็ฟื้นคืนสติมา ดังนั้นเทยาเม็ดในขวดหยกสีขาวออกมาสี่เม็ดแยกย้ายส่งให้พี่น้องร่วมสาบานทั้งสี่กล่าวว่าองค์เฮีย เป็นผู้มีศักดิ์ศรีในยุทธจักรยาขจัดพิษนี้ต้องไม่มีปัญหาใดเฮียงตีทั้งสี่รับประทานลงไปเราผู้พี่จะได้วางใจ ชายชราทั้งสี่พากันส่งยาเม็ดเข้าปากกลืนกินลงไปหลังจากนั้นล้วนมีสีหน้าดีขึ้นบนใบหน้าปรากฏเลือดฝาดสมบูรณ์กว่าเดิม ตงเทียนยีกล่าวเสียงเย็นชาว่าเรื่องที่เอียบเฮียต้องการให้ผู้น้องกระทำ ผู้น้องล้วนปฏิบัติตาม ตอนนี้สมควรถ่ายทอดสิบสองฝ่ามือกำราบมารให้แก่ผู้น้องแล้วกระมังชายชราชุดขาวเงินรับฟังจนงงงันบุกเลี้ยวหน้าไปกล่าวกับเหียบอิดเพียกล่าวว่าตัวกอ พี่ใหญ่คำพูดนี้เป็นความจริงหรือเหียบอิดเพียทอดถอนใจกล่าวว่าเพื่อช่วยชีวิตเฮียงตีทั้งสี่ เรารับปากว่าจะถ่ายทอดสิบสามฝ่ามือกำราบมัน และกับโอสถสลายพิษของมัน ชายชราชุดขาวเงินส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าพี่ใหญ่เมื่อรับปากมันพวกเราย่อมไม่อาจเสียคำพูดเหยียบอิดเพียกล่าวว่าหลายสิบปีมานี้เราผู้พี่ซุกงำความลับประการหนึ่งไม่ได้บอกต่อพวกท่านชายชราชุดม่วงจางสอดคำขึ้นเรื่องราวที่ผ่านพ้นยังได้เอ่ยถึงแล้วเหยียบอิดเพียยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเฮียงตีทั้งหลายยอมให้อภัยเราผู้พี่สำนึกขอบคุณยิ่งแต่หากเรื่องนี้ไม่บอกออกมาเราผู้พี่ไม่สบายใจมิสู้ระบายบอกมาดแมนทวนคำสาบานที่ให้ไว้ยังดีกว่าอาจอั้นอยู่ในใจ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อเมื่อสามสิบปีก่อนชายชรานิรนามนั้นมาหาพวกเราห้าธรรมตรงวนบอกว่าต้องการถ่ายทอดยอดวิชาแขนงหนึ่งแก่พวกเราตอนนั้นเราผู้พี่แม้เห็นว่าเรื่องราวออกจากกระทันหันเกินไปเพราะความสงสัยอยากรู้จึงรับปากตกลงมีค่าชายชรานิรนามกลับเสนอวิธีแยกย้ายถ่ายทอดให้ทั้งนี้เพราะสิบสามฝ่ามือกำวรามัน เป็นสุดยอดวิชาฝีมือของบุลิมโดยขีดความสามารถของคนผู้หนึ่ง ไม่อาจเรียนรู้เพลงฝ่ามือทั้งสิบสามท่าในเวลาไม่กี่ปีเราผู้พี่รับฟังจนหวั่นไหวใจ ไม่ทันหาเรือกับเฮี้ยงตีทั้งสี่ก็รับปากเขา จากนั้นเราผู้พี่ถูกเรียกตัวเข้าห้องก่อน ชายนิรนามพอถ่ายทอดกระบวนท่าแรกแก่เราท่าหนึ่งก็หยุดยั้งชะงักลงให้เราสัตย์สาบานว่าชั่วชีวิตจะไม่เอ่ยถึงเรื่องถ่ายทอดฝีมือต่อผู้ใด เนื่องด้วยเพลงฝ่ามือท่านั้นลึกล้ำพิสดารเกินไปเราผู้พี่ถูกครอบงำงมงายจึงสาบานด้วยถ้อยคำสาหัสเพราะเหตุแห่งการแตกหักของพวกเราทั้งหลายขึ้นชายชราที่แยกย้ายนั่งอยู่มุมโบสถ์ทั้งสี่ล้วนเบิกตากลมโตกล่าวโดยพร้อมเพรียงว่าตอนที่ชายชรานิรนามนั้น ถ่ายทอดวิชาฝีมือแก่พวกเรารายละเอียดก็เป็นเช่นนี้แต่ว่าไม่ทราบเพราะเหตุใด คนทั้งสามพากันกล้ำกลืนคำพูดไว้เหยียบอิดเพียถอนใจเบาๆกล่าวว่าไม่ทราบชายชรานิรนามนั้น ถ่ายทอดวิชาฝีมือใดแก่เฮียงตีทั้งสี่แต่ที่ถ่ายทอดให้แก่เราผู้พี่มีแต่พลันได้ยินชายชราชุดเหลืองอ่อนนั้นส่งเสียงร้องก้องกลากโลหิตออกมาคำหนึ่ง เหยียบอิดเพียขมวดคิ้วกล่าวว่ายาขจัดขององค์เฮียไม่ผิดพลาดหรือ องค์เทียนหงีสั่นศีรษะกล่าวว่าโอสถสลายพิษของผู้น้องเป็นยอดตัวยาขจัดพิษ ไม่ทันขาดคำ พลันได้ยินเสียงร่ำร้องติดต่อกันชายชราชุดฟ้าครามขาวเงิน ม่วงจางพากันกลากโลหิตออกมาคำหนึ่งองค์เทียนหงีหน้าแปรเปลี่ยนไปพลันผุดลุกขึ้น ชายชราชุดขาวเงินยกสองมือกุมอกยิ้มอย่างหดหูกล่าวว่าพี่ใหญ่พวกเราถูกเท่าผิดพันกรองค์เทียนหยีหลอกลวงแล้วเหยียบผิดเพียทั้งอับอายทั้งขุ่นแค้นตวาดก้องร้องขึ้น ลอยตัวโถมปราดใส่องค์เทียนหยี พริบตาที่เหยียบอิดเพียโถมจู่โจม บุรุษหนุ่มชุดรัดกุมทั้งสิบสองคนก็พากันพุลุกขึ้นตะเตรียมลงมือสกัดขัดขวางเท่าผิดพันกรองค์เทียนหยีองค์เทียนหยีตวัดไม้เท้าไม่ไผ่ ชายออกด้วยท่าคลื่นคลุมทะเลใต้คุกคามบุรุษหนุ่มชุดรัดกุมสี่คนล่าถอยฝ่าเป็นทางสายหนึ่งพุ่งปราดออกนอกโบสถ์ไปดุจเกาทันบุรุษหนุ่มชุดดำเสียงกัวขี้เห็นคนทั้งหมดลงมือขณะจะผุดลุกขึ้นครั้นได้ยินเสียงโครมครามติดต่อกัน บุรุษหนุ่มชุดรัดกุมทั้งสิบสองคนแทบล้มฟุบกับพื้นโดยพร้อมเพรียงเสียงกัวขี้เป็นคนฉลาดหลักแหลมพลันฉุกใจคิดไม่เกรงลมปราณขึ้นเงยร่างลงอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนชายชราที่แยกย้ายนั่งอยู่มุมโบสถ์ทั้งสี่พากันดิ้นรนลุกขึ้น ทุกผู้คนเบิกตาโปนโตสองมือกุมท้อง วิ่งตะบึงออกไปแต่ไปได้สี่ห้าก้าวก็ทยอยล้มฟาดกับพื้นแต่ละคนกลากโลหิตออกจากปากเป็นฟูฝอยเหยียบอิดเพียบพอโถมจู่โจมพลาดผิดขณะจะทุ่มเทฝีเท้าไล่ติดตามก็ถูกเหตุเปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้าสะกดจนตะลึงลานวูบเห็นน้องร่วมสาบานทั้งสี่และเหล่าศิษย์ทั้งสิบสองคน ตลอดจนศิษย์รักเสียงกัวขี้ ล้วนล้มลงกับพื้นโบสถ์ ถึงกับคล้ายถูกเกาทันแหลมคมทะลวงทะลุอก น้ำตาของผู้ชราต้องไหลหลั่งออกมาร่ำร้องว่า เฮียงตีทั้งสี่โปรดนอนตาหลับ ก่อนที่พิษของเราผู้พี่จะกำเริบต้องไล่ลาฆ่าเท่าพิษพันกร เส้นดวงวิญญาณเฮียงตีทั้งสี่จากนั้นควงกระบี่เชือดคอตายเป็นการลูกแก่โทษกล่าวจบไล่ติดตามออกนอกโบสถ์ไปหลังเหตุการณ์วุ่นวายที่สั่นควันสถานวิญญาณ ภายในโบสถ์กลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกคราลมราตรีโชยพัดเปลวเทียนภายในโบสถ์สั่นไหววูบวาบ ส่องต้องซากศพที่นอนตายเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นทั้งสิบเจ็ดซาก เสียงกัวกี้ลอบระบายลมหายใจที่อั้นเอาไว้ออกมาครุ่นคิดขึ้นบุรุษหนุ่มชุดรัดกุมทั้งสิบสองคนถูกเข็มพิษทำร้ายพร้อมกับเรา เหตุใดพิษภายในกายของเรายังไม่กำเริบ พิษของพวกมันกลับกำเริบขึ้น คาดว่าพวกมันบันดาลโทสะเกรงพลังลมโบราณขึ้นเร่งเราให้พิษร้ายกำเริบเร็วกว่าเดิมขณะครุ่นคิดพลันเห็นบุรุษหนุ่มชุดขาวเงินที่ห่างไปหลายเสี้ยวผู้หนึ่งขยับเขยื้อนมือเท้าเล็กน้อยเสียงกลัวขี้ต้องใจหายวูบหรือว่าพวกมันยังไม่ตายดังนั้นนอนนิ่งไม่เคลื่อนไหวคอยดูเหตุการณ์ต่อไป ผ่านไปนานชั่วโมงข่าวเดือดบุรุษหนุ่มชุดขาวเงินที่ขยับมือเท้านั้นพลันขยับกายลุกขึ้นนั่งปรบมือเบาๆสามคราเสียงปรบมือพอขาดหาย ปรากฏบุรุษหนุ่มสวมเสื้อผ้าสีสันแตกต่างสามคนลุกขึ้นนั่งโดยพร้อมเพรียง เสียงกัวขี้ลอบทอดถอนใจครุ่นคิดขึ้นในเหล่าศิษย์ของซือเจกทั้งสี่มีไส้ศึกปะปนอยู่จริงๆได้ยินบุรุษหนุ่มชุดขาวเงินนั้นเอื้อนเอ่ยเบาๆว่าอาคันตุกะแดนไกลเมินลี้บุรุษหนุ่มชุดครามเอื้อนเสริมขึ้น เกิดกลียุคไม่หวนคืนกลับบุรุษหนุ่มชุดเหลืองอ่อนเอื้อนต่อว่า หานป่านครลำไส้ขาดบุรุษหนุ่มชุดม่วงจางก็เอื้อนว่าโผพินบินลับสู่ดอนบุรุษหนุ่มชุดขาวเงินนั้นพลันผุลุกขึ้นกล่าวเบาๆว่าเสือเฮียทั้งสามล้วนมาจากแห่งหวยเป้าแห่งปวนลิ้วตึงหรือไม่บุรุษหนุ่มชุดม่วงจางเหลืองอ่อนฟ้าครามที่ลุกขึ้นนั่งทั้งสามพากันผุลุกขึ้นยืนตอบว่ามีผิดเสือเหียแซ่ตั้งหรือไม่บุรุษหนุ่มชุดขาวเงินนั้นกวาดตาวาวับสำรวจดูซากศพทั่วทั้งโบสถ์ยิ้มพลางกล่าวว่า เราผู้พี่ตั้งเจกจีเสือตีทั้งสามเรียนรู้สามฝ่ามือกำราบมารหรือไม่บุรุษหนุ่มทั้งสามตอบว่าพวกเราทุ่มเทความเพียรพยายามใช้เวลาสามปีเพียงขโมยร่ำเรียนได้สามกระบวนท่าตั้งเจกจียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ากระบวนท่าแรกของสิบสามฝ่ามือกำราบมาร ใช่เรียกว่าผู้กันกวักวิญญาณหรือไม่บุรุษหนุ่มทั้งสามรับคำตั้งเจกจีถามอีกว่ากระบวนท่าที่สองคือร้อนเย็นรวมผสานกระมังบุรุษหนุ่มทั้งสามรับคำอีกคราตั้งเจกจีกล่าวว่ากระบวนท่าที่สามใช่เรียกว่าอาชาพาดผ่านฟ้าหรือไม่บุรุษหนุ่มทั้งสามกล่าวโดยพร้อมเพรียงว่าเสือเหียมมีพลังสูงเยี่ยมกระบวนท่าทั้งสามไม่ผิดเพี้ยนแม้สักท่าเดียวตั้งเจกกีกล่าวถามว่านอกจากสามกระบวนท่านี้แล้วเสือตีทั้งสามพบเห็นท่าที่สี่หรือไม่ บุรุษหนุ่มทั้งสามตอบว่าพวกเราขโมยดูเป็นเวลาสามปีไม่เคยเห็นซือแปฝึกหรือท่าที่สามแต่สามกระบวนท่าที่แล้วมากลับพบเห็นอยู่เสมอ ตั้งเจกกีหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เพราะเพลงฝ่ามือสามกระบวนท่าพวกเราทั้งสี่ต้องเสียเวลาไปหลายปีหากไม่ใช่เดือนก่อนสือแปรส่งจดหมายมาว่าหาธรรมะตรงวนอาจเพียงฝึกปรือสิบสามฝ่ามือกำราบมารได้เพียงสามท่าข้าพเจ้ายังเข้าใจว่าหาธรรมะตรงวนซุกซ่อนกระบวนท่าที่สี่ไว้อีกบุรุษหนุ่มทั้งสามสบตากันวูบกล่าวว่าสือแปรมีความเคลื่อนไหวลึกล้ำสุดอย่างคาดพวกเราทั้งสี่ไม่ได้รับมอบหมายให้กราบห้าธรรมะตรงง้วนเป็นอาจารย์เพื่อขโมยฝึกปรือสิบสามฝ่ามือกำราบมารแต่วันเวลาที่ผ่านมาไม่รู้จักกันจวบกระทั่งเอื้อนเอ่ยรหัสลับที่สือแปรถ่ายทอดบอกให้คอยทราบว่าเป็นพวกเดียวกันตั้งเจกกียิ้มพลางกล่าวว่าสติปัญญาของสือแปรในเลยเพียงนี้เท่านั้นท่านผู้เฒ่าอยู่ในไกลนับพันลี้มีเพียงล่วงรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเราดุจนิ้วบนฝ่ามือมีหนำซ้ำยังทราบว่าหาธรรมะตรงนั้นเรียนรู้สิบสามฝ่ามือกำราบมารเพียงสามท่า บุรุษหนุ่มชุดม่วงจางพลันถามว่าสือเงียนแน่ใจว่าไม่ผิดพลาดหรือตั้งเจกกียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเมื่อครูเอียปิดเพียก็บอกแล้วว่า ชายชรานิรนามนั้นเรียกหาห้าธรรมะตรงวนเข้าห้องลับไปทีละคนแยกย้ายถ่ายทอดเพลงฝ่ามือกำราบมารให้แสดงว่าหากไม่ใช่ชายชรานิรนามจงใจหลอกลวงห้าธรรมะตรงวน ทำร้ายพวกมันแตกแยกกัน ก็เป็นชายนิรนามยังไม่อาจตีความของสิบสามฝ่ามือกำราบมารจนปรุโปร่ง สรุปแล้วข้าพเจ้าแน่ใจว่าหาธรรมะเรียนรู้เพลงฝ่ามือกำราบมารเพียงสามท่าบุรุษหนุ่มชุดเหลืองอ่อนถามสอดขึ้นไม่ทราบสื่อแปลไฉนไม่ให้พวกเราร่ำเรียนวิชาฝีมืออื่นเพียงขโมยร่ำเรียนสิบสามฝ่ามือกำราบมารด้วยเรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินสื่อแปลเอ่ยถึงอาจบางทีสิบสามฝ่ามือกำราบมารมีแนวทางสะกดข่มวิชาฝีมือของสื่อแปลเสียงกัวขี้นอนอยู่บนพื้นได้ยินคำถามคำตอบของคนเหล่านี้อย่างชัดเจนต้องครุ่นคิดขึ้นสื่อแปลคนผู้นี้ไม่ทราบเป็นใครได้ยินบุรุษหนุ่มชุดฟ้าครามกล่าวถามตั้งเจกจีว่าในจดหมายคำสั่งของสื่อแปลไม่ทราบให้พวกเราทำอะไรสื่อแปลสั่งว่าหลังจากที่ห้าธรรมตงวนเสียชีวิตให้พวกเรารีบบุรุษกลับไปบุรุษหนุ่มชุดม่วงจางกล่าวว่าโบสถ์หลังนี้แม้อยู่ในที่เปลี่ยวร้างแต่หากทิ้งซากศพไว้สิบสามซากมีนำซ้ำผู้ตายยังเป็นห้าธรรมตงวนคงต้องเป็นข่าวใหญ่สถานบุริมมิให้รวบรวมกิ่งไม้หญ้าแห้งสุมอยู่ภายในโบสถ์เผาทำลายร่องรอยตั้งเจกจีสันศีษะกล่าวว่าในจดหมายของสือแปรก็เอ่ยถึงเรื่องนี้ท่านผู้เฒ่าต้องการให้พวกเราเคลื่อนย้ายซากศพของห้าธรรมตงวนอยู่ในที่สะดุดตาจะได้แพร่สะพัดไปทั่วยุทธจักรแต่เนิ่นๆความเคลื่อนไหวของสือแปรนี้ย่อมมีจิตเจตนาเคลือบแฝงเพียงแต่สุดที่พวกเราจะคาดเดาออกได้บุรุษหนุ่มชุดเหลืองอ่อนว่าตามองซากศพภายในโบสถ์กล่าวว่าไม่ทราบคนเหล่านี้ล้วนเสียชีวิตจริงหรือไม่พวกเราต้องตรวจดูโดยละเอียดแล้วค่อยจากไปตั้งเจกีเห็นพ้องด้วยสำรวจดูซากศพแต่ละซากโดยละเอียดผู้ตายเหล่านี้นอกจากเสียงกัวคีแล้วที่หลงเหลือล้วนเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับบุรุษทั้งสี่เห็นทุกผู้คนหน้าเขียวคล้ำคล้ายเสียชีวิตเป็นเวลานานชายชราทั้งสี่ก็ขาดใจตายแล้วเสียงกัวคีบังคับลมปราณอึดหนึ่งปิดสกัดจุดต่างๆไว้หลับตาทั้งสองทำให้แขนขาเย็นเฉียบคล้ายกับเสียชีวิตไปแล้วได้ยินเสียงชาดชาดใบหน้าเสียงกัวคีถูกตบใส่สองคราคนผู้หนึ่งกล่าวว่าเด็กน้อยนี้เป็นศิษย์ของเอียบอิดเพียคล้ายได้รับถ่ายทอดวิชาฝีมือจากเอียบอิดเพียจนหมดสิ้น ผู้คนอีกคนหนึ่งสอดคำขึ้นตอนนี้มันตายแล้วต่อให้ได้รับถ่ายทอดวิชาฝีมือจากเอียบอิดเพียจะมีประโยชน์ใดพวกเราไปกันเถอะได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมดังขึ้นผู้คนหลายคนทยอยโลดเล่นออกจากโบสถ์เสียงกัวขี้แม้ถูกผู้คนตบหน้าแต่ยังกลั้นลมหายใจไว้ ไม่กล้าลืมตาขึ้นเขาทราบดีว่า หากฝ่ายตรงข้ามพบว่าเขายังไม่ตายต้องไม่ปล่อยปละละเว้นเขาเด็ดขาดรอจนแน่ใจว่าคนเหล่านั้นล้วนจากไปแล้วเสียงกัวขี้ค่อยลืมตาเล็กน้อยภายในโบสถ์เงียบงันปานวังเวงนอกจากซากศพที่ทอดเกลื่อนกลาดทั้งสิบกว่าซากแล้ว ไม่ได้ยินซุ้มเสียงสำเนียงใดเสียงกัวขี้ลุกขึ้นนั่งช้าๆระบายลมจากปากยาวๆในความคาดคิดของเขา เขาเองถูกพิษร้ายแรงเช่นเดียวกับบุรุษหนุ่มทั้งหลายต่อให้ตอนนี้ไม่ตายก็ยากจะมีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้นึกถึงตอนนี้เสียงกัวขี้กลับชืดชาต่อความเป็นตาย ผุดลุกขึ้นเดินถึงข้างซากศพสำรวจดูซากศพแต่ละซากอย่างจดจ่อเสียงกัวขี้พบว่าถูกผู้คนล้วนเสียชีวิตจริงๆหนึ่งเดียวที่มีชีวิตอยู่มีแต่เขาเอง เสียงกัวขี้ทอดถอนใจ กวาดตามองรอบข้างอย่างซึมเศร้าสภาพภายในโบสถ์คล้ายไม่แตกต่างจากหลายชั่วยามก่อนพุทธรูปที่น่าเกรงขามองค์นั้นยังประดิษฐานอยู่กึ่งกลางโบสถ์มีแต่เทียนไขบนแท่นบูชาที่ไหม้มาลายใกล้หมดสิ้น เปลวเทียนอ่อนจางลงกว่าเดิม แต่ในเวลาไม่กี่ชั่วยามนี้เหตุเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในโบสถ์ใหญ่หลวงรุนแรงถึงเพียงไหนภายใต้เปลวเทียนริบหรี่แสงสลัวส่องต้องซากศพทั่วทั้งโบสถ์ทำให้โบสถ์พระประธานที่วิเวกหดหู่อยู่แล้วเพิ่มความโศกาดูรอีกหลายส่วน เสียงกัวขี้มีอารมณ์อ่อนไหวอยู่แล้วพริบตานั้นบังเกิดความคับแค้นรันทดเต็มอกคล้ายถูกกดทับด้วยหินใหญ่ก้อนหนึ่งก็มีปาน จบบทที่สาม